เอาอีกแล้ว อยากใครอีกเลยโอ้ย ขยันเรียกกันด้วย
ก็คือวันนั้นที่คุณแทงคุณที่ฝั่ง HD แทงคุณก็คือคุณยืนรวมอยู่กับ กลุ่มเทมเพลตหรือเปล่าครับ
แต่ตอนนั้นที่คุยแล้วนะครับ ว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
คุยกับใครครับ
ก็ผมก็บอกตรงนั้นแล้วนะครับตอนก่อนคุณแทงผม
คุณพูดจังหวะที่มันจะโดนแทงแล้วหรือเปล่าก็คือมันก็คือจังหวะที่โถมเข้าไปแทงแล้วหรือเปล่าครับคุณยืนอยู่กลุ่มเดียวกับกลุ่มเทมเพลต
เข้าใจครับเข้าใจ
ใช่ไงครับคุณก็เข้าใจนะครับแต่คุณก็ยังเลือกเรียก50,000ป่ะครับ
เอ้าผมเป็นคนโดนแทงนะครับคุณ
ใช่ครับและคำพูดสุดท้ายที่ทีซีคุณพูดว่าอะไรครับถ้าไม่พอคุณจะมาเอาอีก
ผมได้ไปเอาเพิ่มหรือเปล่าครับ
ก็คือผมจะเอาไงครับ
คือคุณต้องการอะไรครับ
ผมจะเอาเงินคืนครับ
พี่แกว่าไงพี่ ต้องการเท่าไหร่ครับ
5 ล้านครับ
5 ล้านผมไม่มีให้ครับคุณ
ไม่มีก็เล่นครับแค่นั้น
ไม่ครับอันนี้คือมันแค่เรื่องของผมหรือเปล่า
เข้าได้ครับ
ก็คุณก็จ่ายดิครับถ้างั้นนะ
แค่ผมคนเดียวเหรอครับ
ก็แล้วแต่ครับ
คุยที่ไหนก็ได้ปะวะ
ถ้าคุณจ่ายแก๊งก็ไม่เป็นไรไงครับก็คือจ่าย
มันไปคุยที่ไหนก็ได้ปะวะ โอ้โหกูละปวดหัวว่ะ
ครับได้ข้อสรุปแล้วก็ เล่น5 ใบ 500,000
อันนี้คือเล่นกับอะไรครับทีซี
ก็คือเสาร์อาทิตย์ต้องตีกับ HD นะครับ
เสาร์อาทิตย์เหรอครับตอนที่พี่เขายังไม่เข้ามานี่เขาอยู่เป็นประชาชนนะ
ครับ
สามารถรอพวกคนที่ตัดสินใจได้ไหมครับหรือเขาอาจสามารถจ่าย5 ล้านได้เลย
ไม่ต้องถึง5 ล้านไม่ต้อง
ไม่ผมไม่ได้ให้จ่าย5 ล้าน คือที่ผมบอก
อ่ะฮะ
คือให้เล่นบังคับเล่นครับ5 ใบ แล้วก็
บังคับเล่นเหรอก็คือบังคับเล่น
ขอล้านหนึ่งได้ไหมครับพี่
บอกว่า
ผมกันเขาวนมาอีกครับพี่เอาเยอะๆไว้ก่อนเผื่อเขาวนมาอีกทีละ50,000
ได้ดี
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดเนี้ยเรื่องเนี้ย ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องให้ผู้ใหญ่มาได้ไหมครับอาจจะต้องรอวันนี้หรือพรุ่งนี้
ฝ่าย HD รอได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ผมแบบผมกลัวหลบเขาแบบเขาบอกว่าแบบจะมาเอาวันไหนก็ไม่รู้ครับผมหลบเขาอยู่แบบหลายเดือนมากเลยผมตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ ผมอยากได้ตอนนี้เลยครับ
หลบคนคนเดียวนี่เหรอ
ขอ100,000ค่ารอครับพรุ่งนี้ ที่คุณพูดไปนั้นนะครับ
หรือว่าจะไงครับหรือว่าจะไปใส่สูตรเลย
หรือว่าใส่สูตรเลยไหมครับรอคุยพรุ่งนี้ใส่สูตรก่อนไหม หนุกก่อนค่อยคุย ถ้าสมมติรอขอ100,000ครับเหมือนที่คุณพูดตอนนั้นค่าเสียเวลา50,000
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
มันเป็นเรื่องของฝั่งแก๊งผมที่ผมไม่สามารถตัดสินใจได้ถ้าเกิดผมตัดสินใจไปเดี๋ยวผมก็โดนพี่เขาว่าอีกอ่ะ
มาครับเรียกกระเป๋าเลยครับ
ผมขอ100,000ครับ
เรียกกระเป๋าเลยครับผมรอ
912ครับ
กี่โมงนัดเลย
เป็นพรุ่งนี้กี่โมงครับ
พรุ่งนี้ยัง
6 โมงเช้าไหมครับ
โมงเช้าไหม
เอาตอนที่พี่อันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าตีไม่ตีนะครับ นี่ตัดสินใจว่าจะจ่ายไม่จ่าย
ครับ อันนี้คือรอ
ใช่ครับ
รอให้
ก็คือรอที่นัดมาคุยครับ6 โมงเช้าไหม
ไม่ได้ครับผม
อะไรนะครับ
พี่เขายังไม่มาครับเขาเลิก ถ้าเกิดเข้าเมืองจริง ๆ ก็น่าจะเป็นช่วงเย็นครับ ช่วง peak time ครับ
โห peak time เลยเหรอครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวประมาณ6 โมงถึง2 ทุ่ม2 ทุ่มเนาะ
ครับ
ได้ครับ
โอเคครับตามนั้น
นะครับเจอพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ไปใส่สูตรมาเลยก็ได้นะครับ เพราะผมไม่รอแล้ว
ก็คนเสนอเองไม่ใช่เหรอครับ
เสนอเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ฝั่ง
จบที่ตอนสุดท้ายสองทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
งั้นก็รอสองทุ่มครึ่งก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้คนตัดสินใจได้
แล้วถ้าสองทุ่มครึ่งไม่มาครับ ถ้าสองทุ่มครึ่งแล้วยังไม่มาครับ
ก็ถ้าสองทุ่มครึ่งยังไม่มาคุณก็หาตัวตีก่อนก็ได้ครับงั้นไม่เกี่ยวกับ TC
ก็ไปใส่เลยก็ได้ป่ะครับ ใส่สูตรตอนเนี้ย
ก็ยังผมก็ยังไม่ได้คุยไงครับ ใช่ครับ ผมก็รอคนตัดสินใจได้ ถ้าคุณอยากตีคุณก็หาล่าตีก่อนก็ได้ครับ
แล้วผมจะไปเจอได้ไงครับ
ก็นั่นแหละครับ
ไม่ได้ใส่สูตรป่ะครับ
คุณก็รอแค่สี่ทุ่มไง จะไปยากอะไรถ้าคุณอยากตี
งั้นทำไมผมต้องเป็นคนรอ
ก็คนตัดสินใจได้มาสี่ทุ่มครับ แล้วผมก็ตัดสินใจไม่ได้ ถ้าคุณรีบคุณก็หาล่าตีแค่นั้นเอง
ใช่ครับก็เมื่อวานเขาคุยไปแล้ว ฝั่งคุณเป็นคนพูดเองว่าให้ TC เป็นคนตัดสิน เขาก็เสนอมาแล้วครับว่า500,000 5ใบ
ก็คนตัดสินใจได้ยังไม่มา
เขานัดกี่โมง
แล้วเขาให้ TC ตัดสินทำไม
เขาบอกแล้วสี่ทุ่ม
แล้วเขาให้ TC ตัดสินทำไมครับ เมื่อวานอ่ะ ตอนที่ผมเสนอ5 ล้านไปครับ
คนนั้นน้องผมไม่ได้อยู่ตอนนี้ ผมก็ไม่รู้ครับ ผมเพิ่งมารับรู้รับเรื่อง
ขอบคุณ follow ใหม่นะครับ
ค่าเสียเวลาไม่มีครับ รอสี่ทุ่มแค่นั้นเอง ถ้าคุณอยากตีคุณก็แค่หาให้เจอแค่นั้นเอง ผมไม่จำเป็นต้องใส่ชุด
เอาทำ
ให้ที่ตัดสินใจครับ
TC ว่าไงครับ
ก็คนตัดสินใจได้แค่สี่ทุ่มไง
ฟังเขาบอกบังคับเล่นนี่ครับ
บังคับเล่นนะครับ ตัดสินใจไปแล้วอ่ะ
แต่เขาไม่ได้บังคับผมใส่ชุดนี่ คุณอยากเล่นคุณก็หาตีสิยาก
ไม่เขาบังคับเล่น story ไงครับ คุณงไหม
ก็ไม่เขาไม่ได้บังคับใส่ชุดนี่ ผมไม่ได้บอกนี่ ว่าปลด limit หรืออะไร คุณอยากตีคุณก็หา แค่นั้นเอง ถ้ารอไม่ได้สี่ทุ่มอ่ะ
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้
เออแค่นั้นเองจะโวยวายเลยครับ
ได้ครับได้ฝั่งใครโวยวายครับ คือผมโวยวายเหรอ
ก็นั่นแหละครับ ก็เห็นอยู่นะ
ผมก็พูดปกติไหม
ปกตินะครับ ไม่ต้องโวยวายเลยอ่ะ
ก็แค่นั้นครับ ถ้ารอไม่ได้ก็อยากตีก็หาก่อนแค่นั้นเอง
ใช่ครับก็เนี่ยครับก็รออยู่เนี่ยครับ
แค่นั้นแหละครับ งั้นไม่มีแล้วผมไปแล้วนะครับ โอเค
ไปเลยไปนั่งรถผมดีกว่าเนี่ยแอร์โคตรเย็นนะพี่ไปปะ
มี HD ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ตัดสินใจได้ไหม
ได้ครับผมหัวแก๊งครับพี่
อ่า
ก็คือว่าคนชื่อชาโคที่อยู่เสาร์อาทิตย์อะครับ ตอนนั้นอะคือผมเคลียร์ปัญหากับแก๊งแก๊งนึงอยู่ใช่ไหม เขามายืนอยู่ในกลุ่มนั้น แล้วคือพวกผมก็แทงคนแทงแก๊งนั้นไปอะครับ แล้วคือเขาอยู่ตรงนั้นด้วยนะอันพวกผมก็เลยแทงพลาดไปโดนครับ แล้วก็ขอโทษทุกอย่างเรียบร้อย แต่เขาเลือกที่จะเรียกผม50,000
นี่คืออันนี้คือเพิ่งแทงเหรอหรือว่าไง
เรื่องสักพักแล้วครับ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ก่อนที่เขาจะเข้าเสาร์อาทิตย์ครับ
แปลว่าเป็นประชาชน
ประชาชนเหรอ
ใช่ครับใช่ แต่เขาบอกว่าผมเรียกเขามา TC แล้วก็ถามว่าอยู่แก๊งอะไรเขาบอกเขาเป็นประชาชน
หงุดหงิดเลย
แล้วเขาก็พูดทิ้งท้ายว่าถ้าเกิด50,000ที่ให้มาไม่พอเดี๋ยวเขาจะมาเอาเพิ่ม
อันนี้คือพูดทิ้งท้ายตอนไหนคือ TC
ตอนได้เงินแล้วเหรอ ตอนไหน ตอนนู้น
ใช่คือตอนได้เงินตั้งแต่วันนู้นแล้วครับพี่
ติดใจตรงที่คำพูดว่าจะไปเอาเพิ่มนี้เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มาเอาเงินที่เคยเอาไปคืน
ไม่ต้องขับแล้ว
เพราะผมคิดว่าพวกที่พวกผมชุบไปมันก็น่าจะพอแล้วก็คำขอโทษนะครับ ทั้งที่เขาก็เป็นคนที่แบบมายืนอยู่ในกลุ่มนั้นเองอะครับ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ ตอนที่ผมไปเคลียร์กับอีกแก๊งหนึ่ง
แต่ตอนนั้นเขาเป็นประชาชนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะคุณเป็นแก๊งแต่คุณเลือกให้ประชาชนแค่คนคนเดียวเนี่ยนะ
คือตอนนั้นผมไม่รู้ครับ ตอนแรกอะครับ คือผมไม่รู้เขาอยู่แก๊งอะไรไง ผมถึงเรียกเขามา TC อีกรอบหนึ่งแล้วก็ถามว่าอยู่แก๊งอะไรเขาถึงบอกว่าเป็นประชาชนครับ
แล้วสมมติอันนี้ถาม TC นะคะ ถ้าเป็นเคสที่น้องเคยเป็นประชาชนอันนี้คือเอาเข้าแก๊งได้ไหมคะ
การเอาเข้าแก๊งอ่ะมันเข้าได้ครับ แต่ถ้าเรื่องจะตามเข้าแก๊งไม่ได้ ก็ถ้าเรื่องอ่ะมันเรื่องเกิดมาจากตอนที่เขาเป็นประชาชนอ่ะ แล้วพอเขาไปอยู่แก๊งเงี้ย เราจะเอาแก๊งไปตามไปตีแก๊งเขาไม่ได้ครับ อันนี้เคยคุยในที่ประชุมเรียบร้อยแล้ว
ใครตู่ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นที่ประชุม TC ล่าสุดอะค่ะ ทาง HD ได้เข้าหรือยัง แดนนี่เป็นคนพูดเองอันว่าเรื่องตอนที่มีกับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นแฟนครอบครัวพี่น้อง หรือเรื่องส่วนตัว ถ้าเกิดคนคนนั้นประชาชนไปเข้าแก๊งแล้ว เรื่องจะไม่สามารถไปซื้อกับแก๊งได้อีก
เมื่อวานพี่แดนนี่เขารับเรื่องไว้แล้วนะครับ ที่มาคุย
รับเรื่องแต่ไม่ได้ว่าตัดสินนะครับ
แต่ทางเสาร์อาทิตย์เป็นคนบอกให้พี่เดนให้ TC เป็นคนตัดสินเลยเพราะตอนแรกผมมาถึงผมเรียกเขา5 ล้านเลย เขาบอกให้ TC ตัดสินเลยครับ พี่แดนนี่เลยตัดสินใจมาว่า5ใบแล้วก็500,000ครับ
ไม่เงิน50,000นี่คือเรียก5 ล้านเลย
ก็สักครู่นะอันนี้เมื่อวานผมอยู่ตอนคุยนะครับคือทางเสาร์อาทิตย์ก็คือบอกว่าถ้าที่ TC ตัดสินก็คือตัดสินว่าไอ้ตรงนั้นเราไม่จ่ายอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้ทางเสาร์อาทิตย์ก็บอกเราครับว่ายังไงก็ต้องรอทางที่คนที่ตัดสินใจได้มาก่อนครับ อันนี้ผมยืนยันในนี้เลยนะว่าเราพูด
เมื่อวานใครมาคุยพิชิต
นักเก็ตครับ
อ๋อพี่นักเก็ตอ่าฮะ
คือเขาพูดจริงครับ แต่คือพูดหลังจากที่เขาบอกให้ TC เป็นคนตัดสินแล้วไงครับที่คือพี่แดนนี่พูดย้ำแล้วนะครับว่าถ้าเกิด TC ตัดสินแล้วก็คือต้องเล่นครับ
ไงดีคะ
งั้นผมอธิบายส่วนนี้คือ
อ่าฮะ
ที่บอกว่าประชาชนเอาเข้าแก๊งเอาเรื่องเข้าแก๊งไม่ได้เนี่ยหมายถึงสมมติเราเป็นแก๊ง เราจงใจออกแก๊งแล้วไปหาเรื่องเขาทั่วไปหมดเลย แล้วก็เรากลับเข้าแก๊งแล้วจะไปตีเขาที่แก๊งอันนี้ไม่ได้
อ่าฮะ
แต่เราลองมองมุมนี้คือถ้าเขาเป็นประชาชนเขายังไม่ได้เคลียร์เรื่องที่เขาสร้างไว้แล้วเขาไปเข้าแก๊ง แก๊งอีกฝั่งหนึ่งไม่มีสิทธิ์เอาเรื่องหรอ เข้าแก๊งคือจบใช่ไหม
แล้วจะออกเอากฎมาทำไมล่ะ
อันนี้มันก็เหลี่ยมกันได้นะถ้าจะเป็นแบบนั้นนะ
ใช่
ถ้าจะเอาตามความเหมาะสมปกตินะ ก็ให้เขาคนนั้นอะ เล่นกับ HD คนเดียวก็ได้นะ ง่ายสุดก็เอาเขาออกแก๊งเลยครับ แล้วก็ให้เขาไปเคลียร์เรื่องของเขา
โอ้แล้วจะตั้งกฎมาทำไมอ่ะพี่แดนนี่พี่
ทำแบบนั้นนะ
เพราะว่าเอาแล้วอย่างนี้จะให้ทำยังไงเพราะว่าน้องเราไปเอาเงินเขามา50,000
ไม่อัน
แล้วก็พูดทิ้งท้ายว่า เดี๋ยว
อันนั้นไม่ฟังอันนั้นคือเรื่องก่อนเข้าแก๊งถูกเปล่าแดนนี่
ใช่ครับ
ฟังนะ เล่นได้ จะเอาก็เอาแต่แดนนี่ต้องรับสภาพให้ได้หลังจากนี้นะถ้ากรณีที่ว่ามันเกิดเรื่องที่ประชาชนน่ะเขาไปเข้าแก๊งแล้วมันมีแก๊งใหญ่ไปซื้อเรื่องแก๊งเล็กอะ
หมายถึงว่าคนทุกคนที่ประกอบเป็นแก๊งก็คือประชาชนมาก่อนเหมือนกัน
เอาก็เอา
ดังนั้น800ชีวิตที่อยู่ในนี้ก็มีสิทธิ์ที่ทุกคนจะมีอะไรติดหลังเช่นไปขับรถชนพูดจาไม่ดีเรียกกล่องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปก็คืออยากให้เล่น
ลองถามฝั่ง HD เลยครับเขาต้องการอะไรตอนเนี้ย
อยากได้อะไร
ต้องการอะไรครับ
เอาดิมาดิเอาดิ
ก็ที่คุยกันไว้เมื่อวานเลยครับ
โอเค
จบที่5ใบ500,000ครับ
น้องที่คุยไม่อยู่ครับ
ไม่พูดเลย
พู
ดเลยพูดเลย
เรียก5 ล้านไม่ใช่หรอ
ใช่ไงครับคือตอนแรกผมเรียก5 ล้านแล้ว
น้อยไป
ถ้าเรียก5 ล้านไม่เรียก อ่ะเนี่ยตัดสินเลย
เอามากี่ใบ
5 ใบล้านหนึ่งครับ
เอางี้ ผมยื่นตกลงอย่างเงี้ย20 ใบ5 ล้านจะเล่นปะ
หลอมหลอมหน่อยหอมปากหอมคอ เฮ้ยอย่าคิดนานดิน้องมึงต้องรับแล้ว
ไม่จะเอาหรือเปล่าถ้าอยากเล่นอ่ะ
อย่าคิดเยอะโอ้ย
ลองคุยกันดูครับ
ไอ้คนสูบบุหรี่จะปอดจะบวมแล้วเนาะ
ได้หมดครับ
ได้ครับ
20 ใบ5 ล้านครับ
งั้นก็ปลด limit ไปเลยครับ
ไม่ปลดครับ
ไม่ปลดครับ
อ้าว
คุณมาซื้อเรื่องไม่ใช่หรอ
เอามันก็อยู่ที่ตกลงกันระหว่างสองแก๊งหรือเปล่าครับ
อ้าวไอ้
ถ้าผมไม่ปลดครับ
ถ้าคุณอยากเล่นมากขอ
มาเก๋า แต่ตกมาตาย
เป็น10 ล้าน
ไม่ปลด limit แต่เป็น10 ล้านได้ปะ งั้น
ใช่ไม่ปลดอ่ะ10 ล้าน
ไม่ครับ
อ้าว
อ้าว
อย่าลืมนะ
ชาโคตัดมันทิ้งก็ได้นี่20 ใบ10 ล้าน
5 ล้านครับ
ไม่แต่คุณเอาเงินพวกผมไปแล้วนะคุณเอาเงินพวกผมไปแล้วเด้อ
คุณเอาไป100,000แล้วนะ
อะไรเมื่อวานเอาไป100,000ด้วยเหรอ
ใช่
เขาตัดสินใจจ่ายเองหรือเปล่าครับ
ค่าเสียเวลา
ใช่
ใช่เหมือนตอนที่เหมือนตอนที่เขาเอาไงครับเขาก็เอาผมไงเขาพูดอย่างเงี้ยค่าเสียเวลา50,000ครับ
50,000คุณเอาแสนนะผมเสียเวลา
ผมเอาแสนหนึ่ง
เสียเวลารอคุณตัดสินนะผมขอ100,000อะ
รอคุณมาหรือเปล่าครับ เอา5 ล้านครับ
ผมยื่นเสนอให้คุณแล้วเนี่ย
ผมยื่นเสนอครับ20 ใบ5 ล้านครับแค่นี้
ไม่คุณเป็นฝ่ายมาหาเรื่องพวกผมนะเนี่ย
ผมเอามันเป็นเรื่องกันมานะครับผมไม่ได้หาเรื่องพวกคุณนะ
ไม่ตอนนี้คุณกำลังหาเรื่องพวกผมอยู่ไง
งั้นเอาคนที่อยู่ตรงนั้นที่มีปัญหากับผมออกเลยครับ
ไม่ครับ
ผมเกี่ยวกับเขา
ไม่ครับ คนในแก๊งผมอ่ะ
เขาถูกครับ ผมไม่ได้เป็นคนหาเรื่องหรือเปล่า
งั้น
เรื่องเกิดจากเขาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็ปลด limit ไป ก็ได้นะ
ไม่ปลดครับ ที่ผมได้แค่นี้ครับ
7 8 9นะ3วันเนี้ย อาจจะไม่มีหน่วยงานหมอกับตำรวจ ให้เล่น เพราะว่าเขามี meeting กันนะครับ
งั้นก็ปลด limit เลยจะได้จบจบสามารถ
เอาไม่ปลด
สมมติผมบอกผมไม่เอาครับ ผมก็เอาไงแต่ผมไม่ปลดไง
ถ้าไม่เอาไม่เอาก็เอามาล้าน
ก็ ก็ถอนเรื่องไปสิครับแค่นั้นเอง
ถอนเรื่องอะไรครับ ก็ผมไม่ปลดไงผมเล่นตามของผมอะเล่นแค่นี้ครับ
คุณมี way ของคุณแล้วก็มี way ของเรา มีอะไรปะล่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่คือประเด็นคือคุณมาหาพวกผมเองนะพวกผมก็พยายามคุยกันดีๆแล้ว แล้วคุณก็มาเอาเงินแสนพวกผมไป ทีเนี้ยผมยื่นข้อเสนอกลับมันไม่ได้หรอคือคุณจะเอาแบบฝั่งคุณอย่างเดียวหรอ
ผมก็ยื่นกลับไงครับ
นี่ไงผมก็ยื่นไปแล้วไง
ก็
ก็คือถ้าไม่เอา
พวกผมเป็นฝ่ายเสียหายเนี่ยพี่ซันพูดครับ
ก็ล้านหนึ่งก็จ่ายจบ
ตรงกลางก็ต้องเป็น TC แล้วเปล่าครับถูกไหมครับ
อันนี้คือ
เขาให้คุยกันแล้วตรงกลาง
ไม่ ผมพูดกับ TC ครับ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ถ้าหาตรงกลางไม่ได้เดี๋ยวพี่สรุปให้เลยนะครับ
ครับพี่สรุปเลยครับ
หาตรงกลางให้แล้ว ตอนแรกทางฝั่งHD เรียก5ล้านถูกต้องไหมครับเสาร์อาทิตย์20ใบถูกต้องไหมก็นั่นแหละครับ20ใบ5ล้านครับ
พี่โนผมขออย่างหนึ่งได้ไหม
อืม
ถ้าเรื่องจบจ่ายเลย ไม่มีขอเวลาฟาร์มฮะ
มันแล้วแต่เขาเรียกว่าน้ำใจของแต่ละฝั่งอะครับ แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งจะให้จ่ายจบเลย อันนี้ก็ต้องน่าจะ
ไม่ ถ้าเขามีน้ำใจเขาคงไม่มาพูดอย่างนี้หรอกครับพี่โน
เรื่องแค่
มันก็ถูก
50,000
อันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูก
ตั้งแต่แสน
ผมก็เคยขอ
เมื่อวานแล้ว
คืนหนึ่งแล้วนะครับ
ไม่ตั้งแต่100,000เมื่อวานแล้วครับ คือผมไม่อยู่อะถ้าคุณมีน้ำใจผมมันรอกันได้อยู่แล้วครับ
อาจจะไม่ต้องเรียกสินทรัพย์เพิ่มก็ได้ครับ100,000อะ
อุ้ย เจ็บนะ
ถ้าเริ่มวันนี้ปลด limit ก็น่าจะวันที่13
พวกผมจ่าย จ่ายจบให้ได้นะ100,000อะถ้าคุณรอ
ก็ตามนั้นแหละครับพี่โนที่ทีตัดสินแล้ว